เฮ้ยคุณน้อยเราต้องบอกเขานะว่ามันมีงานพิเศษที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเกิดขึ้นที่ซีคอนบางแค
ครับผม เป็นงานนกฟอพัดใหญ่มากๆ
โอ้โหมันเป็นตลาดแล้วก็มารวมกันแล้วมีการประกวดแข่งขันด้วยนะครับอยากไป
วันที่
วันนี้แหละ
ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ก็คือเดือนนี้นี่
มัน มันเดือนนี้แล้วแล้วมันก็เป็นเสาร์อาทิตย์ด้วยควรจะต้องไปเลยทีเดียว
เดือนนี้ ใช่ ถ้าใครอยากซื้อนกใครอยากไปดูนกใครอยากดูงานประกวดนกสวยๆเต็มเลย
โอ้ต้องไปต้องไปนะครับ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้นะครับกับงานตลาดนกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่
ที่ ซีคอนบางแค
เย
โอ้โห
้
มีเรื่องอะไรกันเนี่ยอ๋อตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย
เอ้ยยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง พฤษภาเขาเขาจะมีงานประกวดนกฟอพัดด้วย
อ่า
มันเป็นตลาดนกที่ใหญ่มากแล้วก็มีบูธขายนกอะไรต่ออะไร
ที่ซีคอนบางนา
ซีคอน บางแค
บางแค
มีซีคอนบางนาด้วยไอ้นี่เนี่ยแล้วดูดิทำไมเขา
ไม่ช็อตไม่ช็อตเลย
ทำไมผู้หญิงชอบเขาเยอะก็เพราะเขาเล่นอย่างเงี้
เออ
อ๋อ
ย
มีแถวว่า
แพรวพราว
โอเค
มีบางมดไหม
และอย่าลืมนะครับซีคอนบางมดเอา
เออไป
ซีคอนบางแคครับยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนะครับก็รีบไปดูกันนะ
ครับผม อย่าไปผิดที่นะ
ได้
เออ
บางแคนะ
โอเค
บางแค
บายบาย